สวัสดีปีใหม่พี่น้อง หลังจากปีใหม่มาแล้วหนึ่งวัน มื้อนี้คือวันที่สองพี่น้อง เฮากะ มากิน กินหยังติอืมนี่แหละปลาทูกระทะพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย ปลาทูกระทะเด้อเนี่ย ทั้งหลายเขาหมูกระทะเนาะเฮากินปลาทูกระทะ นี่ละของแท้พี่น้อง เบิ่งอยู่หน้าคือเก่า มาเด้อมาเด้อ กินข้าวอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมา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  เนี่ย กินปลาทูกระทะพี่น้อง เบิ่งเอาเนี่ยเคยกินบ่พี่น้อง มามามา สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายพี่น้องมา มื้อนี้เสนอเมนูเด็ดพี่น้องหลังจากปีใหม่มาแล้ว หนึ่งวันมื้อนี้วันที่สอง มื้อนี้เสนอเมนู นี่ ปลาทูกระทะพี่น้องเคยกินบ่ปลาทูกระทะของแท้ ลวกผัก แจ่ว นะ เมนูเด็ดพี่น้องนี่มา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  เฮ้ยตำรองแซ่บ เนี่ย ของแท้เลยปลาทูปลาทูกระทะพี่น้องเอ้ย มามามา อืมเนี่ย อืม มามา มันเขาอยู่หน้าพี่น้อง ตัวเขาหมักตองนะ เริ่มมามากกระท้อนพี่น้อง ตัวชายไทย มามา อืม อืม มาแล้ว อืม บ่ต้องกินดอกเนาะหมูกระทะหมูกระทะนะ นี่แหละกินปลาทูกระทะนี่แหละ เมนูแปลกแบกใหม่พี่น้อง เมนูใหม่บ่อยไง บ่หลายพี่น้อง วิวฮะ ยอดวิวฮะ เอาห้าวิวก็พอพี่น้อง บ่ต้องการสี่ร้อยล้านวิวนะบ่ต้องการ เด้อมากเลย ทางช่อง YouTube ก็ได้ เอาแค่ห้า วิว คนกดไลค์ก็เอาห้าไลค์พอ จับเจ้า อื อืม อะไรเนี่ย ประตูกระทะ อืม กินง่ายๆสบายๆพี่น้อง เด้อมาเด้อ กินข้าวพี่น้อง เมนูเด็ดพี่น้องมันเนี่ย จับจับ อืม อืม แซ่บ คลิปนี้ลงมือนี้ แล้วก็จะลง YouTube มือนี้ ลง Facebook มือนี้ตอนนี้ กินข้าวแล้วเนี่ยลงเลยพี่น้อง มา เข้ามาเบิ้ง เอาจากห้าวิว คนกดไลค์ก็จากจากห้าจากสี่นี่ละพ่อ อืม แซ่บ มาดู เบาเกินหัน เอาห้าวิวพ่อ เมนูเด็ด เป็นยังจะบริหลาย มันบ่ได้พอห้าร้อยวิวดอก พี่น้อง แม่นบ่ น่ามาน่ะ อืม แซ่บ ใบอ่อนพี่น้องเอ้ย สุดยอดใบอ่อน ประตูกระทะพี่น้องเอ้ย ครับ อืมแจ่วกะเอ้ย โอ้ แซ่บ กินแบบสลวดพี่น้องเอ้ย ครับ มามา ใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube อยู่จนแก่ยืนยังเซฝากเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ Facebook นำพี่น้องซื้อเดียวกันละกับช่อง YouTube หั่น สวัสดีครับ